มีคนรักแน่นอนก็ต้องมีคนเกลียดด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนกับนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแดนมังกรอย่างจ้าวลี่อิงค่ะ ที่บ่อยครั้งนะคะ เธอมักจะถูกชาวเน็ตโจมตี สร้าง fake news ใส่ร้าย จนเธอนะคะต้องใช้กฎหมายจัดการขั้นเด็ดขาดค่ะ และในที่สุดนะคะก็มีรายงานว่าจ้าวลี่อิงชนะคดีฟ้องหมิ่นประมาทชาวเน็ตคนหนึ่งที่โพสต์ข้อความใส่ร้ายทำให้เธอต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งพฤติกรรมของชาวเน็ตรายนี้นะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ เพราะเคยถูกศาลตัดสินว่า มีความผิดฐานหมิ่นประมาทมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสำนึกค่ะทำให้รอบนี้นะคะศาลสั่งให้จำเลยต้องขอโทษออกสื่อเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ และจ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าทุกข์เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท แต่ชาวเน็ตรายนี้นะคะ ไม่มีเงินชดใช้ จึงต้องหาแนวทางในการชดใช้คืนด้วยวิธีอื่นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ